แล้วไงว่าไม่มีอะไรอะเฮ้ย
บอกมาซะเจ้าบ้าไม่งั้นสัตว์ปลิวแน่
ไอ้เอาพูดแล้วจะบอกแล้ว บอกแล้ว
ลูกของขุนนางเหรอ ใครเหรอ
ก็ฉันไงเล่า
แล้วไงอ่ะ
พวกนายเป็นคนถามเองนะเฮ้ย
อุตส่าห์เกิดในครอบครัวขุนนางทำไมต้องถอมาอยู่ในที่แบบนี้ด้วย
ที่ฉันหนีออกจากบ้านก็เพราะ
ฮะ
ฟังนะซาโบ
ฮะ
ลูกต้องมีการศึกษาและปัญญาที่เหมาะสมกับขุนนางติดตัว
ผมจะพยายามนะ
ว่าไงนะ เรือสินค้าจมงั้นเหรอ เรื่องชีวิตลูกเรือน่ะช่างหัวมันสิ และสินค้าที่ฉันจ่ายเงินซื้อล่ะจะว่ายังไงฮะ
คุณพ่อ เฮ้ดูนี่สิผมเป็นคนวาดเองเลย
เฮ้
อืม